นายกเศรษฐาย้ำว่ากอรมนนั้นมีความสำคัญทำงานด้านความมั่นคงให้กับประเทศขณะเดียวกันวันนี้ควงลูกชายฉลองคริสต์มาสกับสื่อที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้า นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานประชุมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน มอบนโยบายการปฏิบัติงานปีหกเจ็ด ขอบคุณส่วนราชการภาคส่วนต่างๆที่ร่วมแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคง รวมทั้งพยายามปรับเปลี่ยนการทำงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์เพื่อให้กอรมนเป็นกลไกที่สำคัญในการดูแลประชาชน ย้ำว่าที่ผ่านมากอรมนเป็นกลไกสำคัญของสถาบันหลักของชาติซึ่งปัจจุบันต้องมุ่งเน้นความมั่นคงด้านชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนด้วย ขณะเดียวกันนายกเศรษฐานัดสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลไปรับประทานอาหารร่วมกันที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้านายกมาพร้อมกับลูกชายคนโตและลูกชายคนกลางนะครับนายเศรษฐาบอกว่าอยู่ด้วยกันมาสามเดือนหากมีอะไรที่พูดจาไม่เหมาะสมหรือชักสีหน้าหรือแสดงอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยยืนยันว่าตนและทีมรัฐมนตรีไม่มีความแตกแยกอาจจะมีเรื่องที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ทุกคนมาด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกันคือมายกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น ด้านนายวรัตน์ลูกชายคนกลางของนายกก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่คริสต์มาสปีนี้ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวและภูมิใจที่ได้เห็นพ่อทำงานเพื่อบ้านเมืองครับ